อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมเจ้าช่วงอู้จ๋าสนทนาในรายการเจ้านี่ตีภาคเหนือในวันนี้เป็นไออย่างตีพิเศษแต่เลยนะเจ้า เพราะว่าในวันนี้เขาจะมาอู้กันเรื่องของการสืบหีดสารหอยประเพณีล้านนาปีใหม่เมืองของเฮานี่นะเจ้า วันนี้เขาจะได้มาฮู้ถึงรายละเอียดว่าในแต่ละวันเนี่ยเจ้าล้านนาในอดีตและความเชื่อต่างๆเนี่ยเปิ่นจะมีวิธีการปฏิบัติไออย่างจะได้กันพ่องนะเจ้า ซึ่งในรายการในวันนี้เขาก็ได้รับเกียรติจากป่อวัลลภนามวงพรหมเปิ้นเป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเจียงใหม่ในฐานะตีเป็นผู้มีความรู้ด้านวัฒนธรรมล้านนามาอู้มาจ๋ามาเล่าในรายการกับเฮาในวันนี้ สวัสดีเจ้าปอวัลลภเจ้า
ครับสวัสดีครับ
กำที่น้องอู้ไปตะกี้เนี่ยเจ้าน้องกึดถึงกำหนึ่งเจ้าปอวัลลภคือกำว่าปะกะตืนกำเนี่ยจะได้ฮู้แล้วเจ้าคุณผู้ชมว่าคำว่าปะกะตืนเนี่ยมันมีความหมายหรือมันฮ้องว่าอะหยังเจ้า
คือปกตืนนี่เอ่อเป็นคำของล้านนาเรียกกันเนาะ
เจ้า
ในการคำนวณ ที่นี่ทางภาคกลางฮ้องปฏิทินนี่นะ
อืม อ๋อ
ภาคกลางฮ้องปฏิทินบ้านเฮาฮ้องปกตืนโดยปะคะก็คือวันขึ้นวันแรมนะขึ้นกี่ค่ำแฮมกี่ค่ำ
เจ้า เจ้า อ๋อ เจ้า
คือเป็นปักเป็นปัก
อ
แล้วคำนืวณวันขึ้นวันแฮมนี่แหละครับมาคำนวณถึงความเอ่อเป็นพยากรณ์ไปตัว
ม อ๋อ
แล้วก็วันนั้นเป็นวันสำคัญอะไรอย่างก็จะอาศัยปกตืนตัวนี้คำนวณแบบล้านนา
อ๋อ แต่ถ้าหากว่ากำว่าปฏิทินเจ้าบอกว่าลบ
ครับ ครับ
ปฏิทินเหมือนปฏิทินในรูปแบบที่สมัยปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ที่เฮา
เหมือนเดียวกันครับ
เหมือนเดียวกันเลยกะเจ้าอ๋อ
เหมือนเดียวกันครับแต่ว่าคำนวณของล้านนานั้นจะแตกต่างกันด้วยอาศัยวันจันทรคติ
เจ้า
สุริยคติพ่องนี่นะครับแล้วคำนวณออกมาละเอียดเป็นความเชื่อของคนล้านนานะครับ
อ๋อ อ๋อ
จะหามื้อจันทร์วันดีนี่เป็นต้นครับ
เจ้าก็คือสามารถพอข้อมูลพอเนื้อหาในปกตืนล้านนาของเฮาได้เนี่ย
ได้นะครับ
กำเนี่ยเจ้าปอลบเจ้าใครฮู้ว่าแล้วเวลาในแต่ละปีเนี่ยที่เปิ้นจะยะปักกะตืนในหนึ่งปีเนี่ยหนึ่งเตื้อเปิ้นจะเริ่มยะกันตั้งเก้าตั้งแต่เมื่อใดแล้วเปิ้นจะรวบรวมข้อมูลกันจะได้บ่ฮู้เจ้า
คือปกตือหรือปฏิทินของล้านนาเขาเนี่ยสามารถคำนวณได้ล่วงหน้าได้เลย
เจ้า เจ้า
เพราะมันเป็นที่ปรากฏของตัวเลข
อ๋อ
นะบทว่าอันขึ้นกี่ค่ำแฮมกี่ค่ำ
เจ้า
แล้วอันอย่างมันเคลื่อนย้ายในดวงดาวต่างๆพ่องมาผสมผสานในการพยากรณ์สามารถทำล่วงหน้าได้เลย
อ๋อเจ้าก็คือยะเหมือนกับปฏิทินเหมือนแบบร้อยป
หลายปีก็ได้ครับ อ่าแม่นแม่นครับ
ี จะอันแม่นก็เจ้าป่อโอ้อันนี้เข้าใจ
แม่นแล้วครับ มันเป็นตัวเลขครับ
เจ้าเข้าใจละแล้วเวลาศาสตร์ในการเอามายะเปิ่นเอาศาสตร์ต่างทางศาสนาพุทธหรือพราหมณ์ฮินดูมาผสมผสานกันอีกว่าเจ้า
คือคือนี่เรายึดหลักเป็นเรื่องคำนวณโหราศาสตร์
อ๋อ
เป็นหลัก
เจ้า
เป็นหลักการเคลื่อนย้ายของดวงดาวก็ดีหรือว่าการการตัวเลขที่เขาคำนวณออกมานั่นน่ะมันไปตรงกับลักษณะของที่เขาแปลงเอาไว้เป็นปฏิทินกระด้างเอาไว้เป็นจะไดพ่องมันจะคำนวณเป็นตัวเลขออกมาอย่างนี้ครับ
อ๋อ เจ้าอืม เจ้า มันก็คือจะหันเลยละว่าตัวเลข
หันเลยครับครับ
เพราะว่าเราจะสามารถยะได้แบบหลายๆปฏิทินหลายๆปีก็ได้เหมือนเดียวกันอ่ะกำนี้
ครับ แม่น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  ครับ
ย้อนปีกมาปีใหม่เมือง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เจ้าพ่อเจ้า
ครับ
เปิ่นมีกำทำนายไว้อะหยังจะได้พ่องตีน่าสนใจที่ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ตีคนเมืองบ้านเขาต้องฮู้ต้องเตรียมตัวเอาไว้เลย
สำคัญที่สุดนะอู้ถึงถ้าละอู้ละเอียดมันก็คงจะละเอียดไปแต่ว่าสำคัญคือปีนี้เนี่ยวันพุธเป็นวันธงชัยนะ
เจ้า วันพุธ
วันพุธนี่เป็นวันที่เรียกว่าทำนายฝน
เจ้า
ทำนายฝนออกมาว่าเออปีนี้นี่ฝนจะตกกี่หาไอ้นะ
เจ้า
เปิ้นคำนายปีนี้นี่ตกหกร้อยหา
อื
หกร้อยหาเนี่ยตกในเมืองมนุษย์เหี่ยหกสิบ
ม เจ้า
ไปตกเหี่ยน้ำทะเลไปถึงปุ้นเหี่ยร้อยซาวอีนะบกป่าหิมพานต์ร้อยแปดสิบห้าอย่าเป็นต้น
เจ้า
การคำนวณลักษณะอีว่าเอ๊ะมนุษย์เขาแค่หกสิบห้านี่ฝนจะน้อยก็
เจ้า
นะครับการทำให้ทำนาการเกษตรจะมีปัญหาเรื่องน้ำหรือไม่
อื
ก็คำนวณล่วงหน้าแต่ปีนี้ถ้าตามหลักปฏิทินหรือปกติล้านนาคำนวณว่าเนี่ยหกสิบห้าเมืองมนุษย์นี่น่าจะปลอดภัยจากน้ำท่วมนะ
ม เจ้า โอ
<laughs> ปีนี้
้
ปีที่แล้วอาจจะนักไปหน่อยครับ
อ่า เจ้า ปีที่แล้วนี่น้ำหนัก ปีนี้น้ำนี่
หกสิบห้าอาจจะแบบมองน้อยอาจจะแรงพอง
พอ พอ พอดิบพอดี
พอดิบพอดีครับ
บางพื้นที่อาจจะมีแล้งพ่องก็ต้องเตรียมตัวละมีการบริหารจัดการน้ำอ๋อเวลาเราพอปะกะตืนจะอี้เราก็จะได้วางแผนตัวเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นถูกต้อง แม่นถูกต้องถูกต้อง
โอ้ อย่างบ้านข้าเจ้ามีไร่มีนาข้าเจ้าก็ต้องเตรียมตัวไว้ละ
ต้องเตรียมตัวครับ
เออ บ้านอยู่เพิกตั้งสายเหนือก็ต้องพอละว่า
ครับ
เอ๊ะ น้ำท่าจะบริบูรณ์ดีก่อ
เดือนไหนปกติมันก็คลาดเคลื่อนไปนะ
เจ้า
ถึงหน้าฝนเขาบตกสักกำไปตกเหียเลยเวลาไปเหียมันก็เลยการทำให้การการดำเนินชีวิตมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม
เออ เจ้า เจ้า
ภูมิประเทศเหมือนกัน
อ๋อ สภาพอากาศอะไรอย่างต่างๆมันก็มีผลโดยรวมเหมือนกัน
อ่าแม่นค่ะ
แต่เรื่องหลักๆเนี่ยก็คือในปกตืนล้านนาปีเนี้ยบอกเลยว่าประเด็นหลักๆเลยก็คือเรื่องน้ำ
แม่นครับ เรื่องน้ำเรื่องการเป็นอยู่เรื่องของการดำรงชีพของผู้คน
เจ้า เจ้า
น้ำอากาศนี่เป็นหลักว่าจะมีพยากรณ์เป็นจะได้พ่อง
อ๋อ เจ้า
ตามลักษณะของที่โบราณอาจารย์คำนวณเอาไว้
เจ้า
นี่นะครับ
อันนี้ก็คือเขาก็คำนวณตามตำราโหราศาสตร์แบบฉบับของล้านนา
แม่นแม่น ของล้านนาครับ
เจ้าก็ออกมาเป็นปากกะตืนล้านนาปี
แม่นแม่นแม่น
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่
แม่นละแม่นละ
แต่ได้ยินตะกี้ก็จื่นใจละเจ้า ว่าปีนี้เนี่ยน้ำจะมานักเหมือนปีแล้ว เพราะปีแล้วนี่นักล่ำไปเนาะเจ้าเนาะ
บางคนรถยังไม่ได้ใจเลย
เออ น่ะ
บ้านก็ยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่ขี้โคลนขี้เปื้อก็หนัก
อืม เจ้า
เออ
เจ้า ถ้าอู้ถึงเรื่องวันสำคัญของแล้วเจ้าปวัลลภเจ้าวันสำคัญไอ้อย่างต่างๆที่มีอยู่ในปกตืนล้านนาหรือว่าปฏิทินล้านนาเนี่ยเจ้าปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีเนี่ยมันจะมีวันสำคัญไอ้อย่างจะได้ผ่องเจ้าจะได้วางแผนว่าเอ๊ะใครขึ้นบ้านใหม่ใครออกรถใหม่อย่างเอี้ยเจ้าป่อ
คือเขาบอกวันสำคัญของปฏิทินของของของประเพณีก่อนเนาะ
เจ้าเจ้า
ล้านนาไทยเรามีประเพณีเดิมทีมันมีเจ็ดวัน
เจ้า
แต่ว่ามาเมื่อลนนี่เหลือสี่วัน
เจ้า
หายไปสามวัน
อืม
สามวันที่หายไปเป็นวันอย่างที่จะไล่ให้ฟังนะครับ
เจ้า
คือเบื้องต้นมันก็จะมีวันหนึ่งวันสังขารล่องเนาะ
เจ้า
สองวันเนาหรือวันเน่า
เจ้า
สามวันพญาวัน
เจ้า
สี่วันปากปี
เจ้า
ห้ามันจะมีปากเดือนปากวันปากยามเนี่ยมันมีนักในอดี้ตมีเจ็ดวัน
อ๋อ โอ เจ้า
ก็ทำกิจกรรมตลอด
เจ้า
แต่เมื่อรุนมานี้เนื่องจากว่าสภาพบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงไป
เจ้า
การทำมาหากินนี่จะมาม่วนงันกันเจ็ดวันนี่บ่ต้องอย่างลดเหลือ
<laughs>
ลดให้สามวันหรือเอาละปากปีก็พอ
เอาหมอกอันปอหอมปากหอมคอเนาะเออเจ้าแบบฉบับย่อ
แม่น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  เป็นฉบับย่อสี่วัน
เออเพราะว่าด้วยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปการทำมาหากินอะไรอย่างก็มีบทบาทสำคัญนักขึ้นเรื่องของปากของต้องนะเจ้าเนาะ
แม่นครับ ถูกต้องถูกต้อง
กำนี้ถ้าอู้ถึงเรื่องตีว่าว่าเป็นวันสำคัญกิจกรรมสำคัญนะปอติปอเราปอขยายความต่อได้ก็เจ้า
อันนี้เพื่อจะเล่าให้ฟังว่าอดีตกันเนาะ
เจ้าเอาอดีตก่อน
และปัจจุบันก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงไปอดีตเนี่ยวันสังขารล่องนะเดิมทีเป็นสิบสามเนาะแต่ปฏิทินมันเคลื่อนย้ายไปเนี่ยอู้ทีหลัง
เจ้า เจ้า
เอ่อเป็นวันที่สิบสี่
เจ้า
สังขารล่องเนี่ยตอนเช้าขึ้นมานี่เจ้าบ้านเจ้าจองในอดีตก็จะได้ยินเสียงบะทบห้องจิสะโปกห้องล่าบัลล่ามรุนมาขยิงปืนขึ้นฟ้าตุ่มตามห้องเกิดเสียงดัง
เจ้า เจ้า
ความหมายคือว่าหลังจากเที่ยงคืนเนี่ยสังขารผ่านไป
อืม
สังขารเฮาจะผ่านไป
เจ้า
ก็เลยไล่ปูสังขารหญ้าสังขาร
อืม
ตุ่มต่ำเอาอย่างบดีทั้งสารทั้งปวงนี่นะ
เจ้า
ก็จะไล่ออกไปก็ปีเก่า
อ๋อก็เหมือนกับผ่านมาปีหนึ่งละ
อ่าผ่านไปเลย หน้าปีหนึ่งละ
อันไหนบดีเนี่ยจดจิมาทบ
ไล่ไปเลย
ฮือสะดุ้งสะเด็นต้มอีเลยน่ะอ่าเอาฮือไหลออกไปอ่าเจ้า
แม่นแม่น ครับครับ เออไล่ออกไปสิ่งสิ่งชั่วร้ายต่างๆเสนียดจันไรก็ดีอดีตที่มันเป็นความทรงจำที่ขมขื่นเดืออย่าง
เจ้า
บางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมานะ
อืม
คือมันเสร็จสิ้นวันสังขารล่องเมื่อสังขารมันล่องไปแล้วเอาเอามันที่ออกไปโดย
เจ้า เจ้า
สิ่งใหม่ๆจะเข้ามาแทนที่มีการไล่จิบทบไล่ปูสังขารญาสังขาร
อ่า อันนี้แหละเข้าใจละบ่ใจว่าเป็นตรุษจีนบ่ใจอะหยังบ่ใจ
ครับ อย่าเกลบเกลครับ
คนเมืองเฮาก็จิสะเอ่อสะโปกเหมือนกันจิบะทบเหมือนกันเจ้า
เป็นความเชื่อ ครับครับ ก็จะทำในระยะเวลาสั้นๆ
เจ้า
แล้วก็เรียบร้อยละ
เจ้า
ทีนี้หลังจากห้านเมื่อขวายขึ้นมาหาน้อยเนาะคนเราได้ลุกขึ้นมาสวยหน้าสวยตาทำยะว่ายะกินเรียบร้อยแล้วก็จะมีการทำกิจกรรมทำความสะอาด
อื
บ้านจองนี่นะ
ม เจ้า
บ้านเฮานี่แน่นอนเหลือเกินมาเฮาสว่าหากินนึกวันเนี่ยบ่ค่อยสนใจเรื่องความสะอาดทั้งบ้านเท่าใด
เจ้า
สุดก็ดีสาลีก็ดีก็ตั้งมาฮะนะพดจดออกสุดไปแล้วก็บ่ต้องปิ้งมาแล้วมาเข้าไป
เจ้า
เพราะสิ่งเหล่านี้มันหมักหมมเรื่องของความสกปรกเรื่องของเชื้อโรคโดยส่วนหนึ่ง
เจ้า อืม
บ้านเฮาก็เลยมีความคิดว่าอ้าวเมื่อวันสังขารล่องคือมาซักเสื้อพักผ้าก็ดีปัดกวาดบ้านจองก็ดีทั้งในบ้านนอกบ้านคือมันสะอาด
เจ้า เจ้า
อันนี้อดีตเขายังมีแต่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่
ยังยะอยู่เจ้าบ้าน
ครับ
บ้านของพิธีกรก็ยะอยู่เหมือนกันเจ้า
กา ครับ
บัดเดี๋ยวนี้เริ่มตั้งเก่าละ อะหยังตีอันไม่ยูไม่แซ่เป้า
อ่า
อะหยังนี้ต้องเอามาเตรียมไว้ละเพื่อจะ
เตรียมไว้แล้วครับครับ
ต้องยะวันนั้นวันสังขารล่องอืม
ครับ หลังจากทำความสะอาดตึงภายในบ้านนอกบ้านแล้วบอยนะมีความสบายใจตอนบ่ายในอดีตเพื่อจะไปอาบน้ำนะ
เจ้า อ๋อ
สระผมหรือดำหัว้
โอ เจ้าเจ้า
ดำหัวคนส่วนตัวนี่นะเอ่อแน่นอนเลยเกิดบ้านเฮาจะเป็นบ้านเมืองเมืองเมืองที่มีภูเขามีดอยนะมีน้ำห้วยไหลน้ำที่มันไหลๆมาเนี่ยนะครับเพื่อจะมาสระผมดำหัวเอาส้มปล่อยเนี่ยเป็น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 ยาสระผม
เจ้า อืม เจ้า
มันมีฟอง
เจ้า
แล้วก็สระผมแล้วก็เออน้ำน้ำมันไหลเป็นไตอะล่องไปกับสังขารล่องมีความเชื่อ
อืม
และยังเชื่อนักว่าถ้าสังขารล่องเป็นวันใดละบินหน้าไปตั้งใดมันก็จะมีนะเน็บดอกอะไรอย่างมีหมด
อืม เอ๊ะ
<laughs> ในอดีต
เจ้า
อันนี้คือวันสังขารล่องแต่เมื่อเดี๋ยวนี้เราอาบน้ำปิ๊กมาบ้างก็จะใส่เสื้อใหม่ผ้าใหม่
เจ้า อ่า
นี่เป็นการว่าเออสังขารล่องนะคนใหม่แล้วนะนี่เป็นต้นก็มีความ
เจ้า คนเก่าหล่องไปกับน้ำไปเรียบร้อยละ
อ้าวไปแล้วครับ
แต่บ่เจว่าไปแล้วไปโตนน้ำเหมืองต้ม ต้ม ต้ม
<laughs> ครับ
<laughs> ก็ได้อยู่เหมือนกันถ้ามันฮ้อนเนาะ
มีเหมือนกันครับครับ
แต่ว่าก็วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมเปิ้นเป็นจะอีอาบน้ำสระผมปิ๊กมาบ้านก็ใส่ผ้าครัวใหม่
จะอีค่ะแม่น ครับภาพจิตใจจะดีขึ้น
เออ เจ้า
อันนี้เอาวันแรกกันเนาะ
วันแรกนะ <laughs> เจ้า
วันที่สองวันเนา
วันเนา
วันเนาหรือวันเน่าเนี่ยจื่อมันออกจากอันวันเน่านี่เป็นประการแรกที่เป็นวันดาเนาะทุกคนจะไปกาดไปลีต่างๆนานาจะไปซื้อข้าวซื้อของซื้ออย่างหลายสิ่งอย่างไปดาไว้
เจ้า เจ้า
เพื่อวันพยาวันต่อไปมันจะได้ไปตานวัดในเวต้น
อ่าแม่นเตรียมครัว
จากนั้นเขาก็จะมีการขนทรายเข้าวัด
แม่นเจ้า
เตรียมไม้กำสลีเตรียมตุงใจดอกบวงเอาไว้ก่อน
เจ้า
และวันสำคัญคือเปิ้นห้ามอู้สิ่งที่เป็นส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อต่างๆ
อ๋อ
จะต่อว่าจะด่าทอเปิ้นห้าม
ห้ามอู้
ถ้าคนไหนจะอู้ในสิ่งบดีบางงามปากจะเน่าจะนอนเสียงไปเปิ้นบ่ยากกัน
อื มเป็นกุศโลบาย
เป็นกุศโลบายครับ
ตั้งเก้าปีใหม่เมืองเริ่มต้นชีวิตใหม่ละเนาะ
เออมันจะเน่า แม่น
ก็ต้องมีสิ่งดีๆ เราจะบ่เอาของบ่ดี
อ่า
แม้แต่ของที่ออกจากปากเราไปตัวเหมือนกัน
ถูกต้อง แม่นวาจาบดีครับ
อืม วาจาบ่ดีบ่ได้
วันพญาวัน
อ่ะวันพญาวัน
ครับวันหนึ่ง วันหนึ่งเป็นวันพญาวันตอนเช้าเนี่ยของเขาเป็นวิถีพุทธเนาะ
เจ้า
มีวัดเป็นศูนย์กลางประเพณีต่างๆก็จะมุ่งหน้าไปวัดเพื่อความเป็นสิริมงคล
เจ้า
ไปตานขันเข้าก็ดีเนาะแล้วเสร็จตานขันเข้าแล้วบอกก็จะไปส่งน้ำพระตานเจดีย์ทรายตานตุง
เจ้า
มีหมดวันนั้นนะและสำคัญคือจะไปดำหัว
เจ้า อืม
ตั้งแต่พระเถระ พระเจ้าในวัดก็ดีดำหัวไปตั้งป่อตั้งแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณต่างๆ
เจ้าอืม
ก็ไปดำหัวกันในวันพยาบาลเริ่มวันนั้นเป็นต้นไป
เจ้า
อันนี้เป็นวันที่ว่าดีที่สุดในรอบปี
อืมเนาะ
เป็นวันที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง
แม่นเพราะว่า
อันนี้เป็นวันครับ
เราก็จะได้รับปอน
ครับ
จากญาติผู้ใหญ่ป่ออุ้ยแม่อุ้ยเราตวยผู้ใหญ่ที่เรารักแล้วก็เคารพ
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น ขอขมา
เหมือนไปขอขมาเปิ้นตวยอา
ครับครับ
เนาะเจ้า
เอาวันปากปีเดี๋ยวจะประจบเออวันปาก
เจ้า <laughs>
<laughs> วันปากปีเนี่ยหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จไปสามวันนะ
เจ้า เจ้า
เขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่คือว่าชีวิตจะเข้าสู่ช่วงใหม่ละปีใหม่ต้นปีละอะอย่างที่เป็นสิ่งที่ยังติดค้างอยู่ในในสรีระร่างของเขาก็จะให้มันออกไปเป็นไปสะเดาะเคราะห์เอาเสื้อเก่าผ้าเก่าไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ก็ดี
เจ้า อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ไปส่งเคราะห์ก็ดีเคราะห์บ่ฮือตัวมาดีละ
เออเจ้า
จะไปแล้วเนอะจะไปทำงานเนี่ยปีนี้ชีวิตใหม่จะเริ่มละสิ่งต่างๆมันจะหนักเคราะห์หามยามร้ายที่มีมาประสงค์ไปเนาะ
เจ้า เจ้า
มันได้ทำอีก
คือสกัดไว้
สกัดไว้
อันไหนที่มันบ่ดีก็บ่ต้องโตยมาละ
บ่ต้องตัวมา
เพราะเราตั้งเก้าปีใหม่ เราไปด้วยจิตใจที่ดีและมั่นคงแล้วเป็นจะอั้น
แม่นแม่นแม่น ถูกต้องครับ สำคัญอันหนึ่งคือแกงมนุนเนอะ
อ้อ แม่น
ครับ
<laughs> กำลังจะถามว่า เอ๊ะ อีป้อ แล้วเปิ้นจะยะแกงมะหนุนกันวันใด
เออ แกงมนุนวันที่สิบหกวันปักปี
วันปากปีเนี่ย
เพราะว่า
เจ้า
คนเขาจะไปสว่าหากินมันจะรับราชการอย่างเดียวไปกล้าไปขายก็ดีเนี่ยเขาคนอุดหนุนมีคนฮักคนหุม
เจ้า อืม เจ้า
เนี่ยอย่างมีความสำเร็จก็เอาแกงมนุนเป็นเป็นที่ไปก่อน
เนี่ยคือกุศโลบายว่ามีคนหนุนหลังมันตึงอุ่นใจ
ครับ แม่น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 
ป่อ แม่นก่อ เพราะว่าเราออกจากบ้านจากครอบครัวไปมันมีคนหนุนหลังแล้วหรอ
เออครับ ได้ครับ
ไปสู้คนเดียวอะ เราก็ใคร่มีคนหนุนหลังเราพ้องเนาะ
อุ้ยง่ายกว่าปะคือมีคนฮักคนหุมอุดหนุนค้ำจุน
เออนั่นน่ะอืมกินนี่ต้องกินนักก็บ่กินกี่แก่น
เออขอขอให้กินตามที่เขาต้องการจะกินแบบมีความสุข
เจ้าเนาะ ตึง
เขาได้กินถ้ามากินมีคลิกใจหรอ
เอ่อ ตึง
เอ๊ะเป็นที่บักได้กินเลยไปอย่าง
ตึงตำเนาะ ตำมะนุน
แม่น
แกงมะนุน
ครับ
ซ่ามะนุน ยำมะนุนได้หมด ขอให้กิน
สำสำคัญในวัดจะมีมนุษย์นักนี่ครับ <laughs> ทุกเจ้าเลย
<laughs>
<laughs> ตานหันเข้าก็มีข้าวแกงมนุษย์มาในรูปแบบยำก็ดีตำก็ดีสปะครับ
อา เจ้าสะปะอย่างเนาะหาเซาะในวัดได้เลยวันนั้นตึงตึงใส่ถุงใส่ขันข้าวไปตึงมีนักกันพ้อง
ครับ มีเลยครับ แม่นแม่นแม่น ครับ
กำนี่เจ้า เรื่องของแกงมะหนุน ที่บอกว่าเอามาแกงวันปากปีเนี่ยมันก็เจ้าบอก
ครับ
กำเนี่ยมันก็ถือเป็นหนึ่งกุศโลบายแหมหนึ่งวัฒนธรรมเนาะที่เฮายะแล้วก็สืบเนื่องกันต่อมา
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วก่อนหน้าเนี่ยเจ้าสมัยอดีตเจ้า เปิ้นเล่นน้ำปีใหม่กันจะได้บ่เอาเอาแบบเป็นบรรยากาศที่กองได้ฟังละเออนึกย้อนยุคไปอ่ะบ่
เออ คืออย่างอีประเพณีบ้านเฮานั่นน่ะเอ่อเดือนยี่เล่นไฟ
เจ้า
ปีใหม่เล่นน้ำปีใหม่นี่ก็เหมือนกับปีใหม่ทั่วๆไปเหมือนกับปีใหม่สากลเนาะ
อืม เจ้า
ในอดีตผมต้องอดีตอะสักสามปีสามสิบปีที่แล้วเนี่ยถ้าถึงมกราคมมันจะมีสคส
เจ้า
อ้อพิมพ์สคสภาพงามๆวันนี้
เจ้า
ซื้อไปเขียนอวยพรกัน
เจ้า
เต็มเดือนนี้มันต้องละ
อืม
มันมีเครื่องทันสมัย
เจ้า
อวยพรตั้งไลน์ตั้งเฟซก็ได้แต่ส่วนหนึ่งตัง ปีใหม่เมืองเปิดอวยพรด้วยน้ำเวลาไปวัดมาเมื่อเจ้าละบอหรือไปไหนที่ไปเอี่ยวไปงานแล้วไปอวยพรนะเอาหดหลังแล้วก็อวยพรเนาะขอให้โชคดีเนอะอีเป็นต้นนะ
อืม เจ้า เจ้า
เขามีความสุขเนอะอย่างเปิ้นเปิ้นฮะเปิ้นเปิ้นอวยพรหดกันแต่มันต้องแจน้ำแข็งกันนะอวยพรน้ำแข็ง
อืม <laughs> เออแม่น
คือคืออวยพรด้วยน้ำ
เจ้า
แตนสคส
เจ้าอ้อ
ยิงอ่ะเอาจับง่ายๆนะ
อ่า รับสิ่งดีล้างสิ่งบ่ดีออกไปโตยอ้อ
เออ ครับถูกต้อง
เจ้า
ก็อวยพรด้วยน้ำมันเย็นคนเฮามันมันเย็นใจนะแล้วปลายแบบปอนี่เมษามันหน้าฮ้อน
เจ้า เจ้า
เพราะแต่ละคนน้ำต้องมีความชุ่มชื่น
เจ้า
ยิ้มแย้มแจ่มใสอันนี้ก็เป็นที่มาของการว่าเล่นน้ำ
เจ้า
อดีตเป็นอย่างนี้
โอ้
แล้วเขาเล่นตั้งแต่ต้นเมษาเนี่ยเนอะอ่อนบ้านนอก
อืมเจ้า แล้วการขนทรายเราบอก กู้เตื้อเราเคยหัน แล้วเป็นหยังต้องขนทรายเข้าวัด บัดเดี๋ยวนี้ก็ยังมีการขนทรายเข้าวัด แล้วก็จะปักตุง เปิ้นฮ้องตุงหยังก็
ตุงใจดอกบวง
ตุงอ่า ตุงใจ ตุงไส้หมู หยังหมู่เนี่ยป้อ
แม่นแม่นแม่น
มันมีความสำคัญจะใดในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี่เจ้า
คือเบื้องต้นเนี่ยทรายนี่ก็เป็นส่วนสำคัญ
อืม
กับวัด
เจ้า
ความเชื่อเดิมก็คือว่าเมื่อเราไปวัดทุกวันทุกวันเนี่ยวัดมันมีตัวหนอนเนาะ
เจ้า
อดีตบ่มีตัวมันได้เทอย่างมันมีกระทรายล้วนๆก็ไปย่ำทรายติดตีนออกจากวัดมาก็ดีทรายนั้นความเชื่อก็คือเป็นของสมบัติของของวัดของศาสนาของสงฆ์
อ้อ เจ้า
โอ้เอาทรายออกวัดมาด้วยว่าตั้งใจก็จะเป็นบาปเนอะ
อืม
ปีหนึ่งก็ถือโอกาสขนทรายไปก่อเจดีย์ที่วัดทันทีเพื่อจะได้อ่าเป็นความเชื่อเนาะตานทรายนี่ก็เป็นเป็นกุศลอย่างยิ่ง
เจ้า อืม
วัดจะได้ก่อสร้างก็ดีวัดจะได้ไปถมที่วัดจะได้ไปทำหลายๆอย่าง
เจ้า เจ้า
ทีนี้เพื่อจะให้มันสมบูรณ์แบบตุงนี่ก็เหมือนกันมันกู้กับทราย
เจ้า
ตุงเนี่ยความหมายของตุงถ้าปิวไปที่ใดความเชื่อก็คือว่าเออถ้าลูกหลานญาติพี่น้องพ่อแม่ล้มหายตายจากไปไปเกิดไปตกมรณกก็ดีเป็นเปรตก็ดีถ้าตานตรงเนี่ยจิตวิญญาณมันจะหันชายตุงแกว่งไหวเนี่ยทำให้ญาติพี่น้องได้รับได้รับกุศลนั้น
เจ้า
สามารถจะพ้นจากที่ที่อบายภูมิได้
อ๋อ
ก็เป็นความเชื่อว่าเอ้าปีหนึ่งไปตานเหตุเตือหนึ่งตรงก็จะปิ้วสวยสวยนะ
อืม โอ
ก็ไปปัก้เจดีย์ทราย
บุญใหญ่บุญหลวงขนาดถ้ามาฟังเรื่องของรายละเอียดหันความสำคัญละ
บุญใหญ่บุญหลวงครับ แมน
ตึง หดน้ำดำหัว
อืมอืม
อะปีใหม่เมือง การตานทราย ขนทรายเข้าวัดนะเจ้า การปักตุง
ปักตุง
มันจะมีแหมอันหนึ่งวันหนึ่งตีอันค้ำใจว่าแห่ไม้กั้ม ป่อ ปอวโลบเจ้า การแห่ไม้กั้มเนี่ยมันมีความสำคัญอะหยังจะได้และเกี่ยวเนื่องจะได้กับปีใหม่เมืองเจ้า
คือไม้กำขอไปกำต้นเดียวคือต้นไม้สลี
อ๋อ
ต้นไม้สลีคือต้นโพเนี่ยเป็นต้นที่พุทธเจ้าตรัสรู้
เจ้า เจ้า
ในประวัติของพุทธศาสนาของเพราะฉะนั้นเมื่อพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วสิ่งที่จะเป็นตัวแทนที่เรานับถือก็คือต้นโพ
เจ้า
หรือว่าต้นไม้สลีบ้านเฮานี่เนาะ ทีนี้ศาสนาจะอยู่ได้บ่อยู่บ่ได้ก็ต้องมีการก้ำจูสืบต่อ
อืม
ก็เลยเอาสัญลักษณ์ของการที่มีต้นโพเนี่ยไปฮื้อมันหักมันก้นเน้อ
เจ้า
ปีหนึ่งก็เอาไม้ไปค้ำเอาไว้เน้อก็เป็นเชิงสัญลักษณ์
เจ้า อันนี้เป็นเชิง
เขาก็แห่กันไปเอาไปกำไม้สลีคือศาสนาก้านกุ้งรุ่งเรืองนะ
เจ้า
พระพุทธเจ้าได้ดับขันไปแล้วก็ตัวแทนก็คือไม้ค้ำสลีก็เป็นส่วนหนึ่ง
เจ้า
บ้านเฮามีมีประเพณีอันนี้แล้วก็ทำกันมาตลอดถึงวันนี้ก็ยังมีอยู่
อืม เจ้า ปีเนี่ยต้องตั้งเก้าไหมละ เพราะบ้านข้าเจ้าก็มีกู้ปีเหมือนกันปอแต่ว่าไปหูมากลำวงแห่เก้าเข้าวัดเนี่ย
อ่าครับ เป็นความม่วนงัน
<laughs> เป็นความม่วนงั้นแต่ก็ม่วนงั้นแบบมีขอบเขตนะเจ้าเนาะถ้าอู้ถึงย้อนปีกมาเจ้าประเวณีปีใหม่เมืองล้านนา
แมนแมน
อันนี้เป็นรูปแบบแบบฉบับย่อ
ฉบับย่อครับครับ
เจ้าที่ปอว่าลบเอามาฮื้อข้าเจ้าพอก็คือเป็นส่วนหนึ่งของปฏิทินล้านนา
อืม ครับ การคำนวณ
การคำนวณอะไรอย่างต่างๆ
แม่คตื่นครับ
ถ้าอู้ถึงเรื่องของวันสำคัญก็สามารถพอได้เหมือนกัน
เหมือนได้ครับ
เจ้า มีแบบฉบับเต็มๆเลยก็เจ้าอ่ะ
ได้เหมือนกัน มีครับมันมีเต็มเต็มละเอียดแล้วก็ตรงสื่อจะใหญ่หน่อยอ่านคนเฒ่าอ่านได้ดีนะครับ
อืม อืม เจ้า
และปฏิบัติได้ครับ
อืม รายละเอียดส่วนใหญ่แล้วเปิ้นจะมีเนื้อหาไปในเชิงไหนพ่องเจ้าปอ
ในเชิงที่การคำนวณมื้อจันทร์วันดี การจะได้ว่าปีหนึ่งเนี่ยวันใดก็ตามที่เขาจะออกรถก็ดีจะแต่งงานก็ดีจะขึ้นเฮือนใหม่ก็ดี
เจ้า อืม
หรือจะไปทำการกุศลไปทำมาหากินที่ไหนออกจากบ้านวันใดหรือว่าได้รับยศถาบรรดาศักดิ์จะเฉลิมฉลองอย่างไรเป็นมงคลก็จะดูวันนี้มีคนมาถามบ่อยแม้กระทั่งจะเผาศพวันไหนเป็นวันเก้ากองก็จะเรียกกันไปเหี่ยบ้านเมืองถือ
เจ้า อืม เจ้า อืม อืม เจ้า ถ้าสมมุติว่าใครฮับใครได้ ไปฮับได้ที่ไหนอย่างจะได้พ่อง
เพราะมีมีนักวัดต่างๆนี่เปิดจะแปลงปฏิทินล้านนานี่แจก
อืม เจ้า
ไปหับบันได
อันนี้คือความสำคัญของคนล้านนาเฮาต้องฮู้ไว้ใช่ว่าเนาะต้องมีติดบ้านไว้นะเจ้า
ครับ ครับ แม่นแม่น
อันนี้ก็คือแม่น
มันอุ่นใจ
เพราะว่าเจ้า เอ๊ะ จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่วันไหนดีฮะ สะเดาะเคราะห์วันไหน จะเริ่มงานใหม่วันไหน จะจะได้พอฤกษ์บอยามกันไว้
เป็นกำลังใจครับครับครับ
จะได้เตรียมตั๋ว
ครับ
คำถามสุดท้ายแล้วเจ้าปอในบทบาทของสภาวัฒนธรรมกันพ่องเจ้า ท่านอยากจะฮือแบบรณรงค์ทางด้านวัฒนธรรมปีใหม่ในช่วงเนี้ย อะอย่างจะได้ส่งเสริมด้านใดตีแบบหันว่า เออ มันลดน้อยถอยลงไปอย่างยาเจ้า
คือจริงๆแล้วทางสภาวัฒนธรรมเราได้คำนึงถึงสี่ สี่มิติ
เจ้า
มิติทางวัฒนธรรมมิติทางด้านสังคมมิติทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็มิติทางด้านสิ่งแวดล้อมสี่เรื่อง
เจ้า
ทีนี้สำคัญคือมิติสังคมกับวัฒนธรรมที่ต้องมากู้กัน
เจ้า
ที่ผมได้บอกว่าประเพณีเนี่ยมันเป็นประเพณีวิถีพุทธ
อืม
บ้านเฮามีวัดเป็นศูนย์กลางส่วนนักเขาจะหันการโฆษณาการเชิญชวนมันจะเป็นการเรื่องโหดน้ำ
เจ้า
เรื่องการแสดงกับส่วนนักแต่ว่ามิติหนึ่งถามว่าที่เฮาอู้กันตะกี้ว่าดาครัวจะไปตาทางเข้าเนี่ยคือคนยึดถือทั้งจิตใจเป็นหลักต้องคำนึงถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ไปตาทางเขาเปิ้ล
อืม เจ้า
หรือตามได้ไปหน้าก็ดีเป็นการ
อืม
สืบต่ออายุพุทธศาสนาแล้วก็สามารถรักษาประเพณีนี้ตัวอันนี้เขายึดถือตรงนี้ว่าหลังสภาวธรรมเราลงว่าเออจะไปม่วนไปกันอย่างเดียวเน้อ
เจ้า
จะไปลืมฮีตเก่าฮอยเดิมเฮาตั้งวันสังขารล่องวัน
เจ้า
วันหน้าวันปากวันวันพยาวันปากปีไปได้พอง
เจ้า
ต้องคำนึงสิ่งนี้เขาจะรณรงค์ให้คนอย่ายึดยึดถือตัวนี้เป็นหลักเพราะนั้นมิติสังคมและวัฒนธรรมต้องไปกู้กันอย่างนี้และ
เจ้า เจ้า
มิติด้านเศรษฐกิจก็ดีสังคมก็จะมาตัวมรุน
เจ้า เนี่ยทั้งหมดตีตังด้านปอวัลลภอู้มาเนี่ยนี่คือวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของคนล้านนาเฮาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สอดคล้องกับนโยบายของทางรัฐบาลที่ต้องช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมในทุกๆมิติตัว
ถูกต้องถูกต้อง ครับ ครับ ครับ
และในฐานะที่เฮาเป็นลูกหลานคนเมืองเฮาก็ต้องมาร่วมกันสืบสานต่อไปตัวนะเจ้าเนอะวันนี้ขอขอบคุณจันนักเลยนะเจ้าปอวัลลภนามวงพรหมรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเจียงใหม่ที่ได้เข้ามาร่วมอู้จ๋าในรายการของเฮาในวันนี้ขอบคุณจันนักนะเจ้า
ครับ
คุณผู้ชมเจ้าช่วงนี้เดี๋ยวเฮาย่างกันสักกำช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือกันต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ